โอเค
ฝั่งนี้จะเป็นมุมถ่ายรูปสุดปังเลยค่ะนะคะตรงนี้ก็จะเป็นโดนัท ร้านเราหลักๆเลยก็จะเน้นขายโดนัทค่ะ แล้วก็จะมีอาหารด้วยนะคะ จะมีอาหารพวกราเมงต้มยำกุ้งค่ะ แล้วก็ราเมงเนื้อค่ะ แล้วก็พวกของทอดของทานเล่นค่ะ มีเยอะมากๆเลยค่ะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นมุมเช็คอินสุดปังเหมือนกันค่ะ ก่อนเลย ให้หน่อยยืนไปด้วยออกไปก่อน โอเคเอา สวัสดีค่ะ เจ้าของเกียวโตชิคาเฟ่สาขากระบี่นะคะ ไอเดียที่ทำคาเฟ่นี้เลยก็คือนะคะ เป็นคนที่ชอบทานโดนัทอยู่แล้วนะคะ แล้วก็จังหวัดกระบี่นะคะ ยังไม่มีคาเฟ่ที่แบบเปิดขายโดนัทโฮมเมดเลยนะคะ ส่วนตัวได้ไปชิมที่สาขาอื่นแล้วรู้สึกว่าตัวเองชอบมากๆค่ะ ก็เลยซื้อแฟรนไชส์นะคะ แล้วก็มาเปิดที่สาขากระบี่เลยค่ะ ขอเรียนเชิญนะคะ ชาวกระบี่และก็ภาคใต้หรือว่าจังหวัดที่อยู่ใกล้เคียงทุกคนนะคะ มาเที่ยวเกียวโตชิสาขากระบี่กันนะคะ ตอนนี้จัดตรีมเทศกาลคริสต์มาสด้วยค่ะ แล้วก็จะเริ่มเปิดขายพรุ่งนี้นะคะ เป็นวันแรกในวันเสาร์ที่ สิบสี่
อืม
ธันวาคมนี้ค่ะ แล้วมาเจอกันนะคะ
หมายถึงว่าคนกระบี่สามารถมา เล่นหิมะได้ในวันพรุ่งนี้
ใช่ค่ะ จะมีการพ่นหิมะทุกต้นชั่วโมงเลยค่ะนะคะ
อืม
อ่าร้านจะเปิด สิบ โมงนะคะ ไปจนถึง สอง ทุ่มเลยนะคะ จะเริ่มปล่อยหิมะในชั่วโมงแรกก็คือเที่ยงค่ะนะคะ แต่ละรอบจะเปิดหิมะประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีค่ะ แล้วก็จะปล่อยทุกๆต้นชั่วโมงค่ะ เหมือนเที่ยง บ่ายโมง บ่ายสอง บ่ายสาม สี่โมงเย็นไปจนถึงปิดร้านเลยค่ะ
อืม